นี่คือรองเท้าที่ทุกคนควรมีค่ะของ Posee เลยค่ะ รุ่นนี้เลยเธอฉันบอกเลยเธอนะ วัสดุคือความสะอาดง่ายมากเธอใส่แล้วแบบนะทำให้เท้าเราแบบเดินสบายมากๆเลยเธอดูสิเห็นไหมเธอสวยมากเลยเธอมีหลายสีให้เลือกเลยเธอนะมีหลายสีให้เลือกด้วยนะกดดูในตะกร้าได้เลยค่ะ ราคาไม่แพงเลยเธอนะ เห็นไหมมันจะมีแบรนด์ Posee ตัวนี้เลยเธอนะ แล้วมีกันลื่นด้วยเธอนะ นิ่มเหมือนเหยียบอึเลยเธอบอกเลยนะเออทำไมต้องเหยียบอึฉันไม่เข้าใจนะเธอนะเธอเห็นไหมเธอเห็นไหมตัวนี้มันดีไซน์มาเพื่อรองรับเท้าได้ดีมากๆเธอเห็นไหมมันจะแบบเก็บตรงนี้หมดเลยเธอเห็นปะเธอแล้วเดินแล้วนิ่มมากเธอฉันบอกเลยเธอนะ ราคาไม่แพงเลยเธอนะของ Posee เธอแบรนด์แท้แน่นอนตะกร้าฉันเธอบอกเลยนะเออเลิศมากๆเลยเธอนะ สนใจจิ้มในตะกร้าได้เลยนะคะ เธอนี่สวยมากเลยเธอเห็นไหมนี่ดูดีไซน์เธอสวยปะเลิศมากเลยเธอเห็นป้าเห็นเปล่านะนะ มีหลายสีให้เลือกเลยมีสีชมพู สีขาว สีดำแล้วก็สีเขียวค่ะนะ แล้วก็มีอีกหลายสีเลยกดดูในตะกร้าได้เลยนะจ๊ะนะ ตอนนี้กำลัง flash sale อยู่เลยนะจ๊ะรีบกดค่ะทุกคนนะบ๊ายบาย